สำหรับทีมไหนที่ มีกระติกน้ำแข็งนะครับเรามีน้ำแข็งบริการที่ หลังเต็นท์ประรำพิธีนะครับ มีน้ำแข็งฟรีนะครับมาตักได้เลยถ้าเรากระติกน้ำแข็งมาตักได้เลย
เฮ้ยโอ๊ตง่ายโอ๊ตโอ๊ตง่าย โอ๊ตใจ เตะแรงๆลูกย่ามันสูง เข้าเข้า
น้ำดื่มก็ มารับได้นะครับท่านไหนที่ต้องการน้ำดื่ม
ไปป้องไปป้องเอาบอล
แต่น้ำแท้งเราก็มีนะครับดื่มได้เป็นน้ำดื่มเหมือนกัน
ยิงเลย เออดีดีลูกดี โอ๊ตย่ามันสูงเตะแรงๆลูก โอ๊ต เหลืองเล่นครับ ไปวินไป สวยวินยิงได้ยิง โอ๊ตประกบตัวนั้นเออโอ๊ตประกบไว้ เบอร์ 9
โก้ซ้ำ
โอ๊ตตัวหลังนะลูก ได้เข้าเข้าโอ้ โอ๊ต โอ๊ตตัวหลัง โอ๊ตดูตัวหลังโอ๊ตดูตัวหลัง ยิงยิง โอ้ยเต็งโดนเถอะลูก
ออกไป
ยิงได้ยิงยิงยิง โอ้ยมันหยังกันเนาะ โอ๊ตเร็วโอ๊ตเร็วโอ๊ตเร็ว
โก้โก้เข้า
โอ้ ยิงลูกยิงได้ยิง ประตูก็ตัวเล็กๆเอง เออโอ๊ตไปโอ๊ตใจ
บังบัง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รอวิ่งป้องรอวิ่ง
ยิงได้ยิงลูก โอ้ยลอกยังกระดอกกระเดียเธอลูกเอ้ย เข้าคนนึงเข้าคนนึง ไปบุรี ไป
บุกบุกบุกส่งไปทางนู้น
ไปบุก โก้พอโก้พอ
ป้องเข้าเลย
ย่านแพ้ไอ้ตัวใหญ่
เอาบอลลง
ยิง อุ้ย
หาคู่หาคู่ หาคู่นิก ดูคู่สิครับพี่แกนไปยืนเสาแรกแล้วนิกต้องไปเอาคู่ต้องไปดูตัวประกบไม่ใช่ไปยืนด้วยกันกับพี่
ไม่เตะเร็วเพราะว่าในใบตารางมันมีแค่สองสนามแต่นี่เขาจัดตั้งสามสนาม ผอ.เขาไม่แจ้งเรา
เจ้าบอกเจ้าเขาบ่ทัน รสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดินอย่างทางแก้วตา อยู่ดีก็ได้สำนี มันบ่เทดงเทดีดอกว่า
ไปกัปตันเร็ว กัปตันเข้าเลย เข้าเลยตันพี่เออไปตันเร็ว ตันได้สู้ได้สู้ได้เร็ว ไปบุก บุกเร็วช่วยช่วย เอาบุก
บุกตามบุกตามตาม
ยิงโอ๊ย โอ๊ยเข้า โอ๊ยเข้าโอ๊ยไล่สู้ เข้าเข้าเข้า เข้าคนหนึ่ง
โก้ บุกบุก
กัปตันสู้ได้ ไหวไปลูก
ตามก่อนไอ้พลตามก่อนเยี่ยมมากกัน เร็วเร็วเร็ว
โอ๊ตลงตามหัวเขาสิ
ความรักครั้งใดบ่เคยได้ลง อยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดัน
ไปบุรีได้ไปบุรีได้
ตามด้วยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าแค่นั้น
เหลืองเล่นครับเหลืองเล่นเหลืองเล่นเหลืองเล่น
เฮ้ยถ้าลูกสองไม่ได้เดี๋ยวเหนื่อยนะนิกตัวหน่อยมีจังหวะแล้วทำไม่ได้ดิ
ไม่เป็นไรครับก็สนามที่หนึ่งนะครับขออนุญาตประกาศนะครับทีมต่อไปที่จะเจอนะครับ
สุดยอด
ทองสุขฟาร์ม FC เจอกับโรงเรียนพระบาทท่าเรือซีนะครับ ถ้าทั้งสองทีมนี้พร้อมแล้วนะครับมาที่ประลัมพิธีด้านหน้าได้เลยนะครับ เตรียมที่จะลงสนามในรอบคัดเลือกนะครับทองสุขฟาร์ม FC เจอกับพระบาทท่าเรือซีนะครับ พร้อมแล้วมาเลยที่สนามหนึ่งนะครับ
เดินหน่อยเดินหน่อยอันนี้เดินขึ้นมาหน่อยปอเช่เดินขึ้นมา
ช่วยเพื่อนหน่อยลูก โอ๊ตกับตัวคนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งลงดิ
ต้นดรอปลงมาเล่นกลางรับไอ้ต้นไอ้บักบูบาบอกไปใต้ต้นมาเล่นกลางรับบูบาบอกไปซ้าย
พระบาทท่าเรือซีมาแล้วเนาะ
โอ๊ตอย่าขึ้นสูงหลาย
สีม่วงมาเลยนะครับ เสื้อสีม่วงนะครับ
บุกบุกเร็วลูก
เจอกับทองสุขฟาร์ม FC นะครับทองสุขฟาร์ม FC ถ้าได้ยินเสียงประกาศแล้วเชิญที่ด้านหน้าสนามที่หนึ่งนะครับ
ข้างหน้านิกเห็นข้างหน้าไหมข้างหน้าเลย ได้แล้วนิกเก็บบ่อยได้
สนามที่หนึ่งเดี๋ยวจะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับทีมที่ คู่แข่งนะครับเชิญที่ประลัมพิธีด้วยครับ รอบแรก เราต้องเล่นเต็มที่นะครับเอาจริงเอาจังนะครับ แต่อย่าเอาเป็นเอาตาย เราไม่มีสิทธิ์แก้ตัวนะครับแพ้คือตกรอบนะครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับขวดน้ำที่ทานแล้วไม้ลูกชิ้นนะครับต้องเก็บให้เรียบร้อยเนาะเป็นอันตรายกับนักเตะนะครับรบกวนนิดนึงช่วยกันทำความสะอาดด้วยนะครับ
บุกลินหุบเข้าหน้าประตูหน่อยลูก
สนามที่หนึ่งนะครับทองสุขฟาร์ม FC นะครับ เจอกับพระบาทท่าเรือซีนะครับ
เอายิง
ตรวจสอบบัตรเรียบร้อยนะครับบางท่านอาจจะตัวใหญ่นะครับแต่ว่าอายุไม่เกินนะครับกรรมการเราตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ
โอ้ ย โอ้เสียดายแท้ เปิดมา โอ้ขยับขึ้นมานิดนึง
ไล่ไล่ไป ไปเอง ไปเอง
เข้าลูกเข้าคนนึงช่วยกันช่วยกัน
จิ้มจิ้มจิ้ม
ไปเปิดเลย
ประกาศนะครับณรงค์อะคาเดมี่นะครับ เชิญถ่ายรูปลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวจะทำการแข่งขันกันแล้วนะครับณรงค์อะคาเดมี่นะครับ เชิญที่ซุ้มประธานนะครับ มาแล้วเนาะ แจกเบอร์แล้วก็ถ่ายรูปได้เลย
ไปไปไป
ต้นมองตลอดพลิกซ้ายขวา สแกนตลอด พอเพียงตามให้ก่อนอย่าพวดอย่าพวดพอนั่นแหละพาไปนั่นแหละ
เอาแกน
พ้นได้พ้นเยี่ยม
ตันดึงออกมาเส้นดึงออกมาเส้น
อย่าพวดอย่าพวดแน่นต้นแน่น นั่นแหละไปต้นไป พอเพียงเข้า แกนเร็วนั่นแหละไปต้นไป แกนไปแกน
เอาเพียงทันไหม เออ บอลบอล โอ้ยแกน ตันลงไปเอาตัน เส้นมาเส้นมา
ไม่ได้พ้น นี่ไม่เป็นไร ดูบอลดูบอลไปบอลได้
เอาป้องไปป้องใจป้อง
นั่นแหละเราได้ สแกนตลอดต้น ได้แล้วพอเพียงเอาได้ ได้มาพอเพียงจบไปได้
ปล่อยเขาชนทำไมเรา
นิ่งเกินไปจังหวะ
จะเล่นไหมเนี่ยบอลเนี่ย
นิ่งเกินไป
ไปเล่นก็ออกมา
บอลอยู่ข้างบนไม่เป็นไร
หน้าประตูเลย
ขึ้นทุกคนนะอย่าเมอ
ตันได้ตัน
และตามไปต้นตามไป อย่าพวดอย่าพวดเยี่ยเยี่ย
ป้องเข้าสิป้อง
ไป
ไอ้พอเพียงตามไป เพียงไล่ไปเลยล่ะ
ออกข้างก็ได้ก็ออกข้างง่าย
ต้นต่อไปต้นต่อมา ไม่เป็นไรถอยมาพอเพียง
ตามมาลูก
ต่ำลงมาครับ ต้น
ไอ้บุ๊กไปซ้ายเอาไอ้ป้องมาขวา
ป้องป้องมานี่ป้อง ป้องมาทางนี้ ป้องดูบอลดูบอล
ได้ไหมน่ะคิดก็เสียงคอขึ้นไปดิจะยาวอย่างเดียวเลยบอก เดิน
เติมไปเติมไปโนบอล ตามไป เปิด
พอเพียงไปเร็ว ไปพอเพียงนะไอ้แกน ไอเดียดี ยิงอีกขวา ไอเดียดีแล้ว
ไม่เข้าประคองนี่ยืนดูตั้งห่างอ่ะบอล
ถ้าเข้าจะดีกว่านี้
ไม่ได้แล้วตรงนี้มันจะได้บอล
ป้องลงลง ลงไปลงไป
ใจเย็น
ป้องพอป้องเข้ากลางหูเข้ากลางนิดนึง
ป้องไปกลางๆนู่น
หน้าบอลหน้าบอลพอเพียงหน้าบอล เดินเร็วเดินเร็วอย่าให้เขาได้ ได้ หาคู่หาคู่ และให้ถึงพอเพียงประตู
ถือว่าสูสีคู่ขี้นะครับผมสำหรับสนามที่หนึ่งนะครับ
ป้องเปิดไป
โอ้โห
เอา
นิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับ
เข้าไป
โอเคนะครับนิดเดียวนะครับเมื่อกี้ ชมนะครับสนามที่หนึ่งนะครับลูกฟรีคิกนะครับ ระหว่างคลองสุขฟาร์มนะครับพบ
เอารออยู่นี่แหละ
พระบาทท่าเรือสี่นะครับผม ลูกนี้นะครับเรามาชมนะครับ สนามที่หนึ่งนะครับ
ป้องรอ
โอ้โห นะถือว่า
เรียกแล้วไม่ขยับเลยป้องอ่ะ
ดาวซัลโวสูงสุดนะครับลูกนี้
ดูซ้ายดูขวาด้วยสิ
ข้ามคานไปนิดเดียวนะครับ
จิ้มออกไป
สำหรับสนามที่หนึ่งนะครับ คลองสุขฟาร์มยังนำอยู่นะครับ1-0นะครับในครึ่งเวลาแรกนะครับ
ป้อง
ส่วนสนามที่สองนะครับที่ทำการแข่งขันอยู่นะครับ ระหว่างทีม KPK ACADEMY นะครับพบกับทีม
ดูเส้นดูเส้น
ณรงค์จูเนียร์นะครับ ถือว่าเป็นการแข่งขันสนามสองในคู่ที่สามนะครับ อย่างคู่ขี้สูสีนะครับ
ไล่มาไล่มา ป้องมาเส้นมา
ได้ไอโฟนได้ไม่พวดดีมากเราได้ ไอโฟนไปเลยเดี๋ยวให้เพื่อนเล่น
ดูนักเตะนะครับรอก่อนนะครับคือ เดี๋ยวมีทีมปฐมพยาบาลนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ คุณหมอนะครับ เดี๋ยวน้องๆไม่ต้องเข้าไปนะครับไม่ต้องเข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เฝ้า เราได้
ปองลงไปก่อนลงไปก่อน
มีทีมปฐมพยาบาลนะครับ หมอนะครับคอย standby ดูแลนะครับ
กำแพง
ตลอดทั้งการแข่งขันนะครับ
ปองขึ้นขึ้น เติม
ก๊อฟนะครับพร้อมนะครับ โอเค standby นะครับไหวไหมครับ
เติมเติมเร็วๆป้อง
รถมาแล้วครับ เดี๋ยวเอา ปฐมพยาบาลนอกสนามนะครับนอนก่อนนะครับโอเค เข้าร่มไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้รถนะครับ เราไปปฐมพยาบาลในร่มนะครับ
ตัวเด้ออย่าหนีเด้อ
ฮะ พระบาทไม่มีวันไหนเนี่ย
ไปเข้าไปประกบไปเร็ว โค้งโค้ง บุบามอย่าหลับตาดิลูก
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับสำหรับสนามที่1นะครับ ระหว่างทีมทองสุขฟาร์มนะครับพบ ทีมพระบาทท่าเรือ4นะครับ
หน้าบอลหน้าบอลมาเร็ว
อยู่ในช่วงพักครึ่งแรกนะครับ
ปองไล่ไล่ไล่อีก
ปั้นอย่าเป่า
ปองเอาไปส่งส่ง
มาพี่แกนมาพี่แกน อาบูมบามไปเล่นนะ จะให้คิวลงไปเล่นกลางซ้าย คิวไปช่วยไล่ตรงกลางเอาหาคู่ก่อนสามคนไปยืนอยู่ทำอะไรด้วยกันน่ะ พี่กัดเสาแรกกัดเสาแรก ใจเย็นๆปึ๊บ ได้ไปบนเลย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 บุญไหนบุญบามบุญอ่ะ เก็บบอลให้ได้บุญบาม
ผู้เล่นตัวสำรองนะครับน้องๆขยับลงมาจากนอกสนามนิดนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาชมนะครับในครึ่งเวลาหลังนะครับสำหรับสนามที่1นะครับผม
ขอโทษเพื่อนลูกขอโทษเพื่อน
ป.6 โรงเรียนเพิ่นได้ทางพุ่นติ ทางพุ่นกันใหญ่ทางนี้กันใหญ่
สนามที่2นะครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับในครึ่ง หลังนะครับ ทีม KPK นะครับ Academy นะครับกับทีมณรงค์จูเนียร์นะครับ พบกับ ศิลาดินห้วยเตยนะครับผม